สวัสดีครับผม บ่วงดักไก่ป่านะครับ บ่วงดักไก่ป่านะครับ จะมี2แบบนะจะมี2แบบ มีบ่วงเดียวนะครับ หลักเดียวมันจะมีบ่วงข้างเดียวนะครับ หลักเดียว แล้วก็บ่วงผีเสื้อนะครับ หลักเดียวจะมีบ่วงสองข้าง บ่วงผีเสื้อนี่เอาไว้ล้อมไก่นะครับ เป็นบ่วงตีนะครับ บ่วงชน เอาไว้บ่วงดักไก่เป็นบ่วงชนนะครับ อันนี้บ่วงดักทางนะครับ ดักทางไก่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ พันหลักสีน้ำตาลนะครับ พันหลักสีใบไม้แห้งนะครับ พันหลักเรียบนะครับ ดูสะอาดตาสะอาดสะอ้านนะครับ พันหลักเรียบดูสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ดูสกปรกนะครับ พันหลักเรียบเรียบเรียบนะครับ หลักเป็นหลักสเตนเลสกาวาไนท์ดินแข็งเหมาะสำหรับดินหินดินแข็งได้หมดนะครับ หลักมันเชือกราวเป็นเชือกสีดำไม่พันนะครับ ห่วงเลข8เป็นห่วงทองเหลืองนะครับ สายเอ็นสีน้ำตาลนะครับ สายเอ็นสีน้ำตาล ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ ชุดนี้31หลักนะครับ31หลัก ชุดนี้31หลักเอาไว้ดักทางเดินไก่นะครับ ทางเดินไก่ งานสวยงานละเอียดนะครับ พันหลักเรียบ ตรงหัวเนี่ยเราจะพันเป็น 2-3 ชั้นนะครับ เพื่อไม่ให้ห่วง มันลอดเข้าไปในหลักนะครับ นี่ก็คือบ่วงเดี่ยวนะครับ ส่วน ที่2จะเป็นบ่วงผีเสื้อนะครับบ่วงผีเสื้อ พันหลักเรียบสะอาดสะอ้านนะครับ สะอาดสะอ้าน งานละเอียดงานสวยนะครับ หลักเป็นหลักสเตนเลสกาวาไนท์นะครับ เชือกสีดำนะครับ ต่อสายเอ็นแบบมีตัวล็อกขานะครับ สายเอ็นสีน้ำตาลสีใบไม้แห้งมีพร้อมรังเก็บเรียบร้อยนะครับ ห่วงทองเหลืองเลข8นะครับ เอาไว้ดักล้อมไก่นะครับ ล้อมไก่มันจะดีนะครับ เพราะมันหลักมันจะห่างกันไก่มันจะไม่ระแวงนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้20หลัก40บ่วงนะครับ20หลัก40บ่วง ใครที่สนใจนะครับ อยากได้โทรมาเบอร์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครที่ไม่อยากโอนนะครับ กลัวโดนโกงโดนอะไรนะครับ ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางไม่ต้องโอนนะครับ ส่งทั่วประเทศไทยนะครับ รับของก่อนนะครับ รับของก่อนแล้วก็ค่อยจ่ายตังค์นะครับ งานสวยๆของร้านบังดุลนะครับ ใครที่อยากได้ ก็เบอร์ด้านล่างคลิปนะครับ หรือว่าจะเข้าไลน์ก็เบอร์โทรเลยนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ